แล้วคลิปนี้เนี่ยเราก็จะ ไปหาเม็ดข้าวโพดกันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็จะได้มาถึงเลเวล3แล้วนะครับ แต่ว่าก็จะนี่ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วมั้งไม่รู้นะครับผมที่จะได้มา ก็ต้องทำใจแล้วก็ต้องจากลากันนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งมาถึงเลเวล3เองนะ เอาละเราไปกันดีกว่าครับ แล้วการฟาร์มเนี่ย คุณคิดว่าตัวไหนเนี่ยสองอันนี้เนี่ย มันยากง่ายนะครับ หรือว่ามันตัวไหนมันยากกว่ากันนะครับ เอาแค่ตัวนี้นะ อันนี้ไม่ต้องนะครับ อันนี้ไม่ต้องบวกสองอันนี้ บางคนก็คิดว่าตัวนี้ บางคนก็คิดว่าตัวนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยผมว่าตัวนี้ง่าย ตัวนี้ยากนะครับ อะไรกันครับเนี่ย ก่อนอื่นเรามาที่ศูนย์บัญชาการของก่อนผมก่อนนี่ก่อน โอเค เรามาที่ศูนย์บัญชาการก่อนนะครับ ความจริงไม่ใช่ศูนย์บัญชาการหรอกผมพูดไปเรื่อยอะนะครับ ก็ที่นี่เนี่ยเราก็จะมาตายไว้นะครับ ตายยังไงอ่ะก็เอาของมาเต็มตัวอย่างนี้ แล้วก็ถอดชุดเกราะ แล้วก็ระเบิดตุ้มนะครับ ประมาณนี้ เราก็อาจจะต้องลงทุนหน่อยนะครับ ถามว่าของหายไหมเหรอก็ไม่รู้สิ ไม่หายนะ เท่าที่ดูแล้วเนี่ย ถ้าไม่มี quest อะไรเข้ามานะครับ ไม่หายนะครับ หายนะ เท่าที่ดูแล้วเนี่ย ถ้าไม่มี quest อะไรเข้ามานะครับ ไม่หาย ที่เราจะใช้หลักๆก็คือ skill กระสุนกระจายนะครับ AK นะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงสังเวียนนะ ผมก็ยังมี พิมพ์เขียวที่ยังไม่ได้นะครับ ผมก็จะลงไปเลย ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมีแค่รองเท้าตัวนี้นะครับ รองเท้าตัวนี้หาได้จาก ถ้าเป็นแค่รองเท้านะครับ รองเท้าอย่างเดียว ไม่ต้องเป็นชุดไม่ช่องอะไรเลย อยากได้แบบ100%มันเป็นการเปิดห้องนะครับ เปิดห้องลับของบังเกอร์บาโว เป็นชั้น2นะครับ ชั้นที่2ต่อจากบอสนะครับ บอสชั้นแรกห้องที่2ห้องดรเดรสนะครับ ถ้าเราเปิดห้องลับได้นะครับ มี skill เปิดห้องลับเราก็จะได้ น่าจะได้แบตเตอรี่มาด้วย แต่ว่าก็จะได้ตัวนี้นะครับ รองเท้ายางนั่นเองนะครับ ไปเร็วไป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 วิ่ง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  ต้องลงน้ำแล้ว ลงน้ำลงน้ำ โอเคโอเค ลงน้ำก็ดีไปอีกแบบครับ เพราะว่ามันไม่ทัน ซอมบี้มันไม่ทันนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ลงน้ำเนี่ยขึ้นฝั่งเนี่ยซวย แต่ถ้าลงน้ำเนี่ยไม่ทันยังไงก็ไม่ทันครับ ผมลองแล้วนะผมลองเล่นดูแล้ว ตลกดีแฮะ โอ้ นี่มันซากเรือไททานิกนี่หว่า ว่าเอ้ย เตรียมพร้อมวิ่งวน วิ่งวนไปโอ้โห ระเบิดลง ไม่ได้ตายทุกตัว ตายแค่บางตัวเท่านั้น ถ้าเห็นตัวเน่าเปื่อยเนี่ยผมจะสอยเลยนะ นั่นแหละ มันสวนมา20เหรอ แปลว่ามีซอมบี้พุ่งพิษอยู่ด้านใน โอ้ นั่นไงนั่นไงเห็นแล้วตัวหนึ่ง โอ้โหมาเลยพี่มาเลยผมไม่กลัวพี่หรอก มา มีเยอะกว่านี้อีกไหม อย่าบอกนะว่ามีแค่นี้เองเหรอ มาระเบิดลง skill ลูกซองลงเรียบร้อย มาอีกแล้ว มาเยอะๆเลยพี่ ยิ่งเยอะยิ่งชอบอย่ามาทีละน้อยนะ มา ตูม ยัง skill ระเบิดของผมยังไม่หมดฤทธิ์หรอกนะ มันยังเหลืออีก อู้ เหมือนว่าเอาของมาแจกอะ ความจริงชุดเนี่ยก็ไม่ได้โหดอะไรก็ได้นะครับชุดไม่จำเป็นต้องโหดมากก็ได้แต่ว่าต้องมีตัวนี้นะครับถ้ามีตัวนี้เนี่ยโอ้โหยังไงก็ได้ครับรอดตลอดแล้วครับผมคิดว่าถ้ามีตัวนี้ เราไปที่บังเกอร์บาโวนะครับแล้วเรามี skill ปลดล็อกห้องลับเราก็จะได้มาเลยนะครับแบบไม่ต้องไปสุ่มอะไรทั้งสิ้นอ่ะ มันได้ตุ๊กตาเยอะไหมหรือไม่มันไม่ได้ตุ๊กตาเยอะครับตุ๊กตายักษ์เนี่ยก็ไม่ได้เลยนะเพราะว่าซอมบี้ที่นี่เนี่ยเลือดมันน้อยเหลือเกินครับ ตุ๊กตายักษ์ถ้าจะได้ก็คือเลือดเนี่ยต้องมี300นะครับ ขึ้นไปเลือดต้องมี300ขึ้นไปตุ๊กตายักษ์ถึงจะมีโอกาส drop ผมว่าไม่น่าใช่เอ้ยมันมีตัวที่เกิดมา เอ้าซอมบี้ด่างนี่หว่า ผมคิดว่าเป็นพวกนักจู่โจมอะไรพวกนี้นะครับเป็น หลังจากที่เราถล่มป่าสีแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วงั้นมาเป็นสีเหลืองดีกว่าครับสีเหลืองเนี่ยมันไม่มีตัวล่อผมคิดว่าค่อนข้างยากสำหรับผมเลยนะครับ ยากระดับหนึ่งเลย ผมว่าถ้าเราไปจะมาฟาร์มตุ๊กตาเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้น่าจะดีที่สุดนะครับ ตัวอื่นน่าจะ ถ้าจะมีดีก็น่าจะเป็นพวกสถานที่ใหญ่ๆพวกนี้นะครับประมาณนี้แหละนะถ้าจะไปฟาร์มตุ๊กตานะ แมช แม่ช่วงนี้อีเวนต์มันก็เกิดขึ้นนะ ถ้ามีชุดอำพรางเนี่ยก็จะดีไปใหญ่นะแต่ว่าอันนี้ไม่มีผมไม่มีชุดอำพรางใดๆนะ แล้วก็ถอดชุดไม่ได้ด้วยนะ ถ้าถอดชุดไม่ได้เนี่ยก็จะทำให้มันคุ้มค่าไปเลยแล้วกัน ผมว่าชุดพังแน่ 100% โอ้แค่นี้ยังไม่พังยังไม่พังเหลืออีกเล็กน้อยอ่ะ ผมว่าน่าจะเกือบหมดแล้วล่ะ อู้ ซอมบี้ที่นี่ก็ไม่ได้เยอะเนี่ยเล็กน้อยเท่านั้นนะครับมันไม่ได้ใหญ่นะสถานที่นี้ <coughs> แต่ว่ามันก็ค่อนข้างคับแคบระดับหนึ่งเลย โอเคมันน่าจะทำ damage ไปที่100แต่ว่ามันน่าจะทำ damage ไม่เยอะ มีตัวติด cri ด้วยนะครับถ้าเรายิงไปแบบนี้มีตัวติด cri ด้วย แต่ก็ตีธรรมดาก็ได้เนี่ยใช่ไหม ว่าซอมบี้มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ โอเค ตีธรรมดาก็ได้แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยขอเอารองเท้าบูท ผมว่าไม่น่าทันแล้วล่ะเอาออกเลยเอาออกเอาออกเอาออก ทำไมมันมีเยอะจังเลยฮะ นี่คือคำว่ายากสินะ คำว่ายากก็คือว่า มันเป็นแบบนี้นี่เองอะ ครั้งนี้มีอีเตอร์เหล็กด้วยครับ แต่ว่าผมไม่สนใจหรอกนะ ผมไม่สนใจที่จะไปขุดแร่นั่นหรอก เพราะว่าศูนย์ขนส่งเนี่ย มันมีแม้กระทั่งยานะครับ ยาที่ประกอบเสร็จแล้วอะนะครับ เหมือนกันกับ C4 เลยใช่ไหม C4 เนี่ยก็จะมีผู้เล่นส่วนน้อยนะครับ ที่จะประกอบมันนะครับ ส่วนมากก็จะไปหาเอา น่าจะสบายใจกว่านะครับ แต่ว่ามันก็มีบางสถานการณ์นะคล้ายๆกันกับผมเลยนะครับ ก็จะเป็น โอ้ แต่ก่อนอื่นเรามาเปิดกล่องนี้กันดีกว่านะ กล่องนี้มันพิลึกดีฮะ มีอะไรพิเศษอยู่ด้านใน กล่องนี้ก็เหมือนจะล็อกนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรดีเลยนะ เป็นกล่องธรรมดา เหมือนกันกับกล่องธรรมดา แต่ว่ารูปลักษณ์มันพิเศษหน่อย มันสะดุดตาครับ สรุปเล็กน้อยก็คือว่าที่นี่เนี่ย มันมีซอมบี้น้อยมากครับ มันมีตัวอ้วนเนี่ยที่เลือดไม่ได้เยอะมากเนี่ย แค่มันก็มีอยู่ที่นี่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าที่นี่ก็ใช้อาวุธไปได้นะ ไม่ได้เยอะอะไร แมปก็เล็กๆนั่นเองนะครับ ก็ไม่เยอะ โอเค หลังจากที่เราลุยหลากหลายสถานที่แล้วนะครับ เราก็จะมาที่นี่นั่นเองนะครับ ผู้เล่นใหม่เนี่ย เปิดมาเลย เปิดเกมมาเลย เขาก็จะมองเห็นแบบนี้นะ มองเห็นแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยยังไม่เห็น ตรงนี้ก็ยังไม่เห็น ตรงนี้ก็ยังไม่เห็นครับ แต่ว่าตรงนี้เห็นแล้ว มันจะโผล่มาเลยตรงนี้นะครับ อยากรู้ว่ามันต่างจากที่อื่นยังไงนะครับ แล้วก็ต่างจากอีเวนต์ต้นโอ๊กที่มันมาหลังฟาร์มยังไงนะครับ ก่อนอื่นขอสร้างรองเท้าก่อนแล้วกัน ต้องไปดูก่อนนะครับ มันมีไม้โอ๊กเยอะนะ ส่วนมากไม่ได้ แทบไม่มีต้นไม้เนี่ย เป็นต้นไม้ที่มันเป็นต้นไม้ต้นสนเนี่ย ส่วนมากไม่ค่อยมี มีแต่ต้นโอ๊กนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค เราน่าจะตักกลับบ้านเลยนะ ตักกลับบ้านไปปลูกที่บ้านเลย เรียบร้อยแล้ว ครั้งนี้เนี่ยก็จะได้ต้นไม้สวยๆแล้วกลับบ้าน โอเค โอเค ผมคิดว่าเท่าที่ผมเนี่ย วิ่งอ้อมแมปมานะ ผมคิดว่าท่านผู้ชมก็อาจจะตัดสินเองก็ได้นะ แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ได้ต่างจากสถานที่อื่นเยอะนะครับ อาจจะมีสถานที่ที่แบบต้นไม้เยอะกว่ากันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าที่นี่เนี่ย มัน ถ้าให้พูดแบบง่ายๆก็คือว่าต้นโอ๊กเนี่ย แมปมันไม่ได้ใหญ่ ต้นโอ๊กมันก็เลยแบบดูหนาแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเท่าๆกันกับป่าโอ๊กสีแดงเลยนะครับ โอเคงานแฟร์เนี่ยมัน ให้ผมมาเก็บเม็ดข้าวโพดเนี่ย1วันเนี่ยเราต้องเก็บเม็ดข้าวโพดที่จะต้องทำ quest ให้เสร็จนะ1วันเนี่ยเราต้องเก็บเม็ดข้าวโพดเนี่ย40เม็ดนะครับโอ้โห ก็สำหรับผมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ยากมากผมก็อาจจะใช้ชุดนี้นะครับชุดที่มันเป็น ชุดอำพรางนะครับผมก็จะเดินเก็บเหมือน จ่ายตลาดเลยนะครับประมาณนี้แหละนะครับครั้งนี้เนี่ยก็จะไปที่สีแดงก่อนนะครับผมก็จะไปจ่ายตลาดที่นั่นก่อนแล้วกันเรียกว่าจ่ายตลาดเลยเพราะว่าเดินเก็บได้ง่ายๆเลยนะครับถ้ามีชุดนี้นะครับมันก็จะอำพรางได้เยอะพอสมควร โอเคชายคนนั้นเห็นแล้ว ตัวนี้ปกติมันไม่เห็นนะครับสงสัยว่าเราจะไปเดินเหยียบมันเข้าให้แล้ว ถ้าตัวอ้วนเนี่ย เราต้องเข้าใกล้ระดับไหนแล้วก็ ระดับนี้แหละครับระดับเข็มที่2นะครับเข็มที่2มันก็จะมองเห็นนะครับ โอเคแล้วซอมบี้ธรรมดาเนี่ยมันมองเห็นอยู่ที่เท่าไหร่ครับซอมบี้แบบนี้เหรอ ก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปใกล้เขาเล็กๆน้อยๆแล้วกันอ่ะตอนนี้เขามองไม่เห็น ยังไม่เห็น โอเคเห็นแล้ว ต้องหัวเกือบชนกันอะถึงจะเห็นนะครับ แต่ว่าถ้าตัวอ้วนเนี่ย มันก็จะเห็นไกลเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ย คิดง่ายๆเลยว่ามันเป็นตัว ซอมบี้อ้วนจุพิษร้ายอ่ะประมาณนี้นะครับแบบนั้นเลย โอเคครั้งนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกันกับจ่ายตลาดจริงๆนะนี่ก็คือซอมบี้นะครับพวกนี้ก็เป็นซอมบี้เราก็จะเดินเก็บของของเรา ไปประมาณนี้นะครับซอมบี้ก็อยู่ตรงนั้นแหละ มันเหมือนกับว่าเรา ยืนจ่ายตลาดจริงๆนะประมาณนี้นะครับถ้าเรามีชุดอำพราง ก็จะประมาณนี้เลย เราก็จะไม่เข้าใกล้พวกนั้นมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันเห็นนะครับถ้าเห็นก็โอ้ ขี้เกียจฆ่านะครับเพราะว่าเรา ตั้งใจว่าเราจะมาเก็บของกันนะฟาร์มระยะยาวเลยนะครับก็จะเป็นฟาร์ม เม็ดข้าวโพดนะครับแล้วก็จะมีการฟาร์มต้นอ่อนด้วยแล้วก็พีชนะครับ3อันนี้3อันนี้ต้องเล่นกับจำนวนครับ อย่างนั้นแล้ว ตัดเรื่องตัดไม้ไปได้เลยนะครับเราก็จะไม่ได้เก็บทั้งหมดนะครับ มันวิ่งอยู่ที่40ก็โอ้ ค่อนข้างเร็วเลยนะอยู่นะ โอเคเข้าไปเก็บเลย เอ้าเดินผ่านอย่างนี้ไปได้เลยเหรอ แต่ว่าตรงนี้ไม่น่าได้เพราะว่ามันใกล้เกินไป ขุดเลย อันนี้ก็คือตักพีชนะครับ ถ่านหินเลนเอาถ่านหินเลนคำพูดเอาง่ายๆก่อน โอเคมันไม่เห็นนะครับหัวจะชนกันอยู่แล้วมันยังไม่เห็นนะครับ ดีไปเลยงั้นก็ขุดไป นั่นแหละ โอเคหลังจากการฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยก็น่าจะได้มาประมาณนี้ก็ เยอะพอสมควร แต่ว่าก็สะบักสะบอมเลยครับ นี่ไงสำหรับสวนก็จะมี อ่างน้ำนะครับ ที่ใส่ได้มีอ่างน้ำ อ่างน้ำไม่รู้เอาไว้ไหนละ เอาเป็นใส่ตรงนี้ เรียบร้อยอ่างน้ำ สวยงาม คลิปนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับบ๊ายบาย